จากจังหวัดชลบุรีนะครับพาคุณผู้ชมขยับมากันที่อุดรธานีกันหน่อยนะครับมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเป็นเหตุระทึกกลางเมืองอุดรนะครับก็คือมีชายคนหนึ่งเห็นบอกว่านะครับแผ่นหลังของเขาเนี่ยสักยันต์นะครับคุณผู้ชมเป็นนะฮะยันนั่นก็คือหนุมานทรงฤทธิ์หรือว่าลิงขาวผู้วิเศษนะครับรวมไปถึงเสือหัวขาดด้วยทีนี้หนุ่มคนนี้เนี่ยเกิดอาการของขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือวันพระใหญ่หรือว่าวันอาสาฬหบูชานะครับ
อืม อืม อืม
คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจก็ตามวิ่งจับนะครับทั้งที่ใส่กุญแจมืออยู่แต่ก็จับแทบเอาไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับงานนี้กูรูก็เลยออกมาฟันธงถ้าไม่ของขึ้นก็น่าจะหลอนยานั่นเองครับ
อืม
เนี่ยฮะไปดูกันหน่อยโอ้โหเนี่ยฮะก็คือตามเนื้อตัวร่างกายของของเขาเนี่ยก็สักยันต์กันเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีรับแจ้งจากนางสุภัตราอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับให้มาคุมตัวพาน้องชายชื่อว่านายโยอายุสักประมาณ สามสิบห้า ปีคนนี้เนี่ยครับที่ตำรวจกำลังตามรวบตัวอยู่นะครับเพื่อที่จะขึ้นรถกลับบ้านไปรักษาอาการป่วยจิตเวชเนื่องจากว่ามีอาการหลอนแล้วก็อาละวาดร้องโวยวายที่หอพักแห่งหนึ่งนะครับในซอยอดุลยเดชสามเขตเทศบาลนครอุดรธานีจนเจ้าของเนี่ยไม่กล้าให้อยู่เพราะกลัวว่าจะไปทำร้ายเพื่อนร่วมหอพักนั่นเองครับแหมเหตุการณ์นี้ก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะสำหรับการจับกุมในครั้งนี้เพราะว่าเขาหลอนแบบสุดๆนะครับทั้งที่ยังใส่กุญแจมืออยู่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะคว้าตัวแต่ก็แทบเอาไม่อยู่อย่างที่เห็นนี่ฮะ
ครับ ครับ
หลังจากรับแจ้งตำรวจสายตรวจจึงรีบเดินทางไปที่หอพักแห่งนี้นะครับขณะที่ตำรวจจะพานายโยขึ้นรถไปกับพี่สาวปรากฏว่านายโยอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอวิ่งหนีสุดชีวิตแม้ว่าจะใส่กุญแจมือโดยวิ่งออกจากซอยออกมาตามถนนตำรวจสายตรวจสองนายก็ต้องวิ่งไล่ตามนายโยนะครับไปจนถึงแยกที่เบตนายโยเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ร้องโวยวายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการท้าตำรวจด้วยนะครับบอกว่าคือมาแค่สองคนนี่หรอนะฮะจังหวะหนึ่งตำรวจสายตรวจนายหนึ่งนะครับสามารถล็อกตัวนายโยเอาไว้ได้แล้วก็พยายามใส่กุญแจมือแล้วก็มีตำรวจอีกนายเข้ามาช่วยแต่ว่านายโยกลับมีแรงฮึดนะฮะเหมือนมีพลังช้างสารอะไรทำนองนั้น
อืม
สะบัดจนหลุดมือออกไปได้แล้วก็วิ่งหนีไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนั่นเองครับ จังหวะนั้นเองรปภ.ของทางโรงพยาบาลและตำรวจสายตรวจที่เข้ามาสมทบพยายามที่จะล็อกตัวนายโยเอาไว้แต่ก็เอาแทบไม่อยู่พากันเหนื่อยไปตามๆกันครับสุดท้ายสามารถล็อกตัวนายโยเอาไว้ได้แล้วก็แจ้งหน่วยกู้ภัยนำตัวไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีทันทีนั่นเองครับแหมวิ่งเข้ามาภายในเขตโรงพยาบาลเอกชนนะแต่ว่าไม่รักษาตัวที่นี่นะฮะต้องพาไปที่ โรงพยาบาลศูนย์อุดรนั่นเองครับ ทั้งนี้พบว่าที่บริเวณแผ่นหลังของนายโยนะครับมีรอยสักหนุมานทรงฤทธิ์หรือว่าลิงขาวผู้วิเศษตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมีฤทธิ์ชนะข้าศึกศัตรูแล้วก็สามารถปราบอาถรรพ์มีคุณด้านคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ
อ
แล้วก็อำนาจืทางเมตตามหานิยมสง่าราศีก็คาดว่านายโยเนี่ยอาจจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชมีความเครียดเรื่องครอบครัวแล้วก็มีการเสพยานะครับแต่ว่าอีกมุมของคนเชื่อเรื่องของของขลังเนี่ยเขาก็เชื่อว่านายโยอาจจะมีอาการของขึ้นในวันพระใหญ่ก็คือเมื่อวานนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ม
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่นายโยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแต่พี่สาวบอกว่าน้องชายทะเลาะกับภรรยาแล้วก็โวยวายอาละวาดบริเวณหอพักจนเจ้าของหอพักไม่ให้อยู่ตนก็เลยมารับเพื่อที่จะพากลับไปที่บ้านนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งอาจจะเกิดอาการเครียดบวกกับเสพยามาด้วยก็ได้นั่นเองครับ
เหตุขอความช่วยเหลือ
ครับผม
พี่สาวจะนำพากลับบ้านสุวรรณคูหา
ครับ อ๋อสุวรรณคูหา
จากอดุลยเดชสาม
ครับผม
เพื่อกลับไปบ้านไปรักษาแล้วก็ไปพักผ่อน
ครับ
แต่ทางหอพักอดุลยเดชสามอ่ะไม่ให้พักเพราะว่าสร้างความวุ่นวาย
ครับผม
รับแจ้งเบื้องต้นจากอ่าเซ็นทรัลแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพว่าเมื่อวานก็มาก่อความวุ่นวาย
ครับ
แต่พอจะขึ้นรถแล้วก็วิ่งลงรถกระบะ
ครับ วิ่งแถวไหนครับ
ตามเส้นอดุลยเดชมาแยกทิเบต
อ๋อ ครับผม
ก็มาวยี่สิบได้ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
รอพอโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็เจ้าที่เซ็นทรัลแล้วก็
แก แกน่าจะเป็นอาการอะไรครับ
อาการ
เกี่ยวกับ
คล้ายๆคนจิตเวช
พวกยาเสพติดไหมครับหรือ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจครับน่าแต่ยังยังสันนิษฐานไม่ได้ครับ
ครับผม ครับ
อาการแกจะเบอร์เบอร์นิดนึงเห็นพี่พี่สาวเล่าให้ฟังครับ
อ๋อ ครับผม
จะเสียงดังโวยวายนิดนึงครับผม
แกเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนอำเภอสุวรรณคูหาครับ
เอ่อ ชื่อคร่าวๆพอจะรู้ไหมครับ
ชื่อเล่นชื่อโยครับผม
ชื่อโยนะครับเนาะ
ครับ แต่ชื่อจริงเดี๋ยวเดี๋ยวไงสอบถามพี่สาวกับพี่เขยที่โรงพยาบาลศูนย์ครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ
เรารอที่โรงพยาบาลศูนย์
ครับผม
ครับ
ตอนนี้นำไปไว้ที่
ที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม